เทศบาลเมืองกระบี่มีความภาคภูมิใจในการให้ความช่วยเหลือชุมชนและสังคม ด้วยนวัตกรรมแห่งความเอื้ออาทร โครงการโรงพยาบาลเคลื่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เตียง
สังคมปัจจุบัน พบปัญหาสุขภาพในทุกกลุ่มวัย มีปัญหาด้านสุขภาพที่หลากหลาย พบผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพจิต หญิงตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร การตั้งครรภ์ที่ไม่มีคุณภาพ เด็กทารกที่เกิดมาไม่สมบูรณ์ ภูมิต้านทานต่ำ เกิดภาวะขาดสารอาหาร รวมถึงปัญหาความไม่เพียงพอของสถานพยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ทำให้เกิดความแออัด และในเรื่องของการเดินทาง ญาติและผู้ป่วยมีความยากลำบากต่อการมารับการรักษาพยาบาล เสียค่าใช้จ่ายสูง ใช้เวลานานในการรับการรักษา ทำให้ขาดงาน รายได้ ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต คุณภาพชีวิต จนก่อให้เกิดความเบื่อหน่ายและขาดกำลังใจในการเข้ารับการรักษาพยาบาล จึงได้มีการรวบรวมประเด็นปัญหาและอุปสรรค โดยมีข้อสรุปแนวคิด ทำบ้านให้เป็นโรงพยาบาล
มาอยู่เริ่มแรกใหม่ๆลำบากมาก ไปโรงพยาบาลก็ลำบาก ตอนนี้ดีขึ้น เพราะว่ามีเทศบาล มีอสม มีพยาบาลวิชาชีพอะไรเขาจะเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็เริ่มดีขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะคะ ลูกชายก็มีกำลังใจ คุณแม่ก็มีกำลังใจ
ผมไปไม่รอแค่ลูกไปไม่รู้พึ่งใครพึ่งลูกพึ่งอสมเลยแต่อสมไม่เยี่ยมมันจบ
ในช่วงท้องนะคะก็มีแบบลำบากนิดนึงในการที่แบบไปฝากครรภ์ค่ะ แล้วก็แบบก็มีได้พี่อสมได้เข้ามาให้คำปรึกษาในช่วงที่ท้องอยู่เรื่องฝากครรภ์แล้วก็แบบระหว่างฝากครรภ์แล้วก็เอ่อคลอดน้องก็มีพี่อสมก็เข้าแวะเวียนเข้ามาดูแลสอบถามต่างๆนานาค่ะ ก็ดีที่ได้พี่อสมเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ
ตั้งแต่น้องเขาเริ่มตั้งท้องมาเลยก็มาให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลเราระหว่างที่ช่วงตั้งครรภ์อยู่นะครับแล้วก็ให้ฝากครรภ์มาตั้งแต่ต้นตามลำดับที่ที่ที่ตามคู่มือที่ที่ทางพยาบาลวิชาชีพของกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองกระบี่แนะนำนะครับ แล้วจนหลังคลอดออกมานะครับก็ ประสานติดตามน้องเขาตลอดแล้วก็ ส่งต่อให้ทางเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขลงเยี่ยมหลังคลอด ช่วยในเรื่องของแม่เด็ก นะครับต้องไม่ต้องไปโรงพยาบาลลดลด การเดินทางหรือว่าลดระยะเวลาตรงนั้นไปนะครับเหมือนเสมือนโรงพยาบาลเลยบ้านนะครับแม่เด็ก ได้รับความสะดวก ยิ่งขึ้นกับโครงการนี้ครับ
ก็เมื่อก่อนเวลาจะพลิกตัวผู้ป่วยอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยค่ะ แต่พอมีทีมอสมหรือพยาบาลเทศบาลอะไรเข้ามาแนะนำก็ มีความมั่นใจมากขึ้นในการพลิกตัว เมื่อก่อนก็กลัวอยู่ว่าเออจะพลิกตัวแล้วคนไข้จะบาดเจ็บอะไรแบบนี้ แต่พอมีทีมเทศบาลมาให้คำแนะนำอสมอะไรแบบนี้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
จากการเป็นประธานอสมมานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ ไปพบเจอผู้ป่วยที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ทีนี้ก็เกิดมีปัญหา ว่าผู้ป่วย ต้องเดินทางไปพบหมอ ผู้ป่วยจะบอกว่ามันลำบากในการเดินทาง ไม่สะดวก ทีนี้ก็เมื่อทางอสมได้ไปพบเจอจากผู้ป่วยเล่าถึงความลำบากแบบนั้นก็ได้มา ปรึกษาทางเทศบาล ทางเทศบาลก็มีแนวคิดที่จะมีนวัตกรรม หนึ่งหมื่นสองพัน เตียง เพื่อ การสะดวกให้กับผู้ป่วยที่ไม่ต้องไปพบหมอได้นั่งรออยู่ที่โรงพยาบาล ทีนี้ก็เมื่อ ผู้ป่วยได้พบเจอแบบนั้นก็ทำให้ชีวิตของผู้ป่วยก็ ดีขึ้น มีความสุขขึ้น จากการที่ไปนั่งรอหมอนานๆก็ไม่ต้อง
เมื่อก่อนนะครับปัญหาที่จะเกิดกับชุมชนปริราชปานุราชของเราก็คือว่าการเดินทางที่จะไปพบหมอ หรือไปตรวจสุขภาพหรือตามหมอนัดเนี่ยลำบากมาก ต้องหารถหารา แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แล้วครับเพราะว่าเราได้มีโครงการของทางเทศบาล ที่ว่าติดต่อไปได้นะครับให้รถมารับผู้ป่วยได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ แต่ที่เจอปัญหามากก็คือเรื่องการดูแลผู้ป่วยติดเตียง นะครับเด็กแรกเกิดนะครับผู้พิการ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้กลุ่มเปราะบางด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่าง เราได้รับการแก้ไขรับการดูแลอย่างดีจาก เทศบาลเมืองกระบี่
โครงการโรงพยาบาลเคลื่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เตียง เป็นโครงการทางสาธารณสุขที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน เป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิต เรื่องการพัฒนาระบบสาธารณสุข พัฒนาสังคม และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เราจึงนำโครงการนี้บรรจุเข้าสู่แผนพัฒนาเทศบาล เพื่อนำไปขอสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองกระบี่มาดำเนินการต่อไป เราดำเนินการในรูปแบบของการมีส่วนร่วมทีมเครือข่ายสุขภาพ ที่ประกอบด้วย อสม ชุมชน โรงพยาบาลกระบี่ เทศบาลเมืองกระบี่ และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่ เราทำงานและแก้ปัญหาด้วยกัน
ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน เราได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบดังนี้ โดยเรามีการนัดประชุม อสม และโรงพยาบาลกระบี่ เพื่อให้ความรู้และวิธีการเก็บข้อมูลสุขภาพ โดยทีม อสม สำรวจข้อมูลสุขภาพที่ตนเองรับผิดชอบ และบันทึกข้อมูลลงในสมุดสภาวะสุขภาพ แต่ว่าในปัจจุบัน เทศบาลเมืองกระบี่ได้พัฒนาต่อยอดมาบันทึกในระบบบันทึกข้อมูลสุขภาพ บนแอปพลิเคชันเทศบาลเมืองกระบี่ กระบี่คอนเน็ก แทนการบันทึกในสมุด เพื่อเพิ่มความสะดวกในการบันทึกข้อมูล และทำให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น สะดวกในการค้นหา และนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ต่อไป ทีมเครือข่ายสุขภาพลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้บริการสาธารณสุขในแต่ละกลุ่ม
ถูกต้องแล้วครับ โดยในแต่ละกลุ่มเราจะให้การดูแลครบทั้งสี่มิติ มิติที่หนึ่ง การส่งเสริมให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพ สนับสนุนชุดส่งเสริมสุขภาพ มิติที่สอง การป้องกันและควบคุมโรค ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันโรคและภาวะแทรกซ้อน ตลอดจนสภาพแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ มิติที่สาม การรักษาให้การพยาบาล เช่นการเปลี่ยนสายให้อาหาร เปลี่ยนสายสวนปัสสาวะ การให้ยาตามแผนการรักษา การทำความสะอาดแผลตามแผนการรักษา การสนับสนุนกายอุปกรณ์ วัสดุทางการแพทย์ การสนับสนุนบริการรถพยาบาลในการรับส่งผู้ป่วย พบแพทย์ตามนัดที่โรงพยาบาลกระบี่ และมิติที่สี่ การฟื้นฟู ให้การสนับสนุนการฟื้นฟูสุขภาพ เช่นการทำกายภาพบำบัด การดูแลและสนับสนุนให้ได้รับสวัสดิการตามสิทธิ์ และทางเทศบาลเมืองกระบี่จัดให้บริการจองรถพยาบาลผ่านเว็บไซต์เทศบาลเมืองกระบี่ และแอปพลิเคชันเทศบาลเมืองกระบี่ เพื่ออำนวยความสะดวกเป็นการทำงานด้านสาธารณสุขเชิงรุก โดยจัดให้มีกองทุนเทศบาลเมืองกระบี่ส่งสุขแก่ชุมชน เพื่อรับบริจาคกายอุปกรณ์และวัสดุทางการแพทย์ นำส่งมอบให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลน
คนในครอบครัวสามารถดูแลคนในครอบครัวเองได้ ก่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะประชาชนเข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่จำเป็น ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ P Plan ขั้นวางแผน อสม ได้จัดการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านตามครัวเรือนที่รับผิดชอบ ชุมชนมีการประสานมายังกองสาธารณสุข เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา และได้ทำการจัดประชุมร่วมกับอสม ว่าด้วยเรื่องทำบ้านให้เป็นโรงพยาบาล โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนได้รับการบริการอย่างทั่วถึง D. Do การดำเนินงานมีการจัดอบรมให้ความรู้แก่เครือข่ายสุขภาพ ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลสุขภาพในชุมชน ร่วมกับอสม มีการประเมินพัฒนาการเด็กแรกเกิด ภาวะโภชนาการ สำรวจผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง รวมไปถึงสุขภาพมารดาและทารกหลังคลอด C. Check ตรวจสอบและประเมินผล ติดตามและประเมินผลพัฒนาการของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น รวมทั้งเป็นข้อมูลเสนอให้ผู้บริหารได้ทราบถึงความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวข้อง ไปดำเนินแก้ไขปรับปรุง A. Action ปรับปรุงแก้ไขพัฒนา มีการประเมินผล สี่ ด้าน ได้แก่ การประเมินการบริหารจัดการ ประเมินปัจจัยนำเข้า ประเมินผลผลิตและผลกระทบ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดยึดหลักธรรมาภิบาล ด้านการมีส่วนร่วม จนกระทั่งโครงการดังกล่าว ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ คือ ครัวเรือนที่อยู่ในเขตเทศบาล ได้รับการบริการด้านสุขภาพทั่วถึง และกลุ่มต่างๆ ที่เป็นเป้าหมายของโครงการ ได้รับการดูแลและสวัสดิการครบถ้วน ได้แก่ หญิงตั้งครรภ์ เจ็ด ราย มารดาและทารกหลังคลอด หนึ่งร้อยเจ็ด ราย เด็ก ศูนย์ถึงห้า ปีที่มีภาวะขาดสารอาหาร หก ราย ผู้สูงอายุ สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราย ผู้ป่วยติดเตียง เจ็ดสิบหก ราย และผู้พิการ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย นอกจากนั้น ความสำเร็จที่เกินเป้าหมายคือ ทีมเครือข่ายสุขภาพมีความเข้มแข็ง เกิดความสามัคคีและมีจิตอาสาให้บริการสาธารณสุขอย่างเต็มใจ โดยยึดแนวคิดการดูแลผู้ป่วยและครอบครัวเป็นศูนย์กลาง และการมีส่วนร่วมของผู้ป่วยและครอบครัว ทำบ้านให้เป็นโรงพยาบาล ได้ตามเจตนารมณ์ที่ตั้งใจไว้ เกิดความต่อเนื่องในการรักษา ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลของผู้ป่วย ดีขึ้นในระยะยาว ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่มีสุขภาพที่ดี ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต สู่สังคมน่าอยู่ต่อไป
จากการที่เทศบาลและอสมเข้ามา มันก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไปโรงพยาบาลก็สะดวกขึ้น เวลาไปหาหมอก็ได้ความสะดวกและเร็วขึ้น จากพยาบาลชุมชน แล้วก็อสมที่ประสานกันจากไปเข็นรถไปเทศบาลเขาก็บอกว่าให้เอารถที่เทศบาลไปส่งสะดวกสบายขึ้น ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะเทศบาล โรงพยาบาล สาธารณสุข อสม เริ่มต้นดีมากเลยค่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆคน
ขอบคุณครับ
ขอให้เทศบาลชุมชนหรือว่าอะไรทุกๆท่านทุกๆคน มีสุขภาพแข็งแรงทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับจบครับ พอรอมอนั้นไม่ไก่ตุ๋ม มาอยู่วันนะ ก็เป็นห่วงครับก็มาแล้ว ก็ไม่เป็นห่วงก็มามาแล้วนะครับก็มาดูคนค่าอย่างดีแรงแล้วให้เขาอายุวันหนูดูข้างบ้านลังแล้วเนี่ยก็ว่าไม่ตุ่มประชาชน
ขอบคุณโครงการโรงพยาบาลเคลื่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เตียงทำบ้านให้เป็นโรงพยาบาลช่วยลดภาระการเดินทางไม่ต้องไปโรงพยาบาล เวลาต้องการความช่วยเหลือด้านสุขภาพจะมีพี่ๆอสม เป็นที่ปรึกษาค่ะ พี่อสมและกองสาสาธารณสุขได้เข้าแบบมาเยี่ยมมาดูแลน้องแล้วก็คุณแม่หลังคลอดเพราะคุณแม่หลังคลอดก็แบบมีอาการที่แบบ โรคซึมเศร้าหลังคลอดแต่ดีที่พี่อสมได้แบบมีจิตใจ ที่ช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณทางทีมงานเทศบาลอสมหรือทีม หน่วยการแพทย์ที่เข้ามาช่วยเหลือก็ขอบคุณมากค่ะ
ตัวเราที่เป็นอสมเองก็มีความรู้สึก ดีใจว่าที่เราได้มีส่วนช่วยเหลือให้ผู้ป่วยเหล่านั้นก็ได้มีชีวิตดีขึ้น สามารถที่ว่าก็ใช้ชีวิตแบบ ไม่ไม่ต้องลำบากอะเพราะว่าถ้าต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเหมือนเมื่อก่อนอะนะคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะว่าญาติผู้ป่วยเองก็มีความสุข ไม่ต้องเที่ยวทุลักทุเลอยู่ กับครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเพราะว่าการปฏิบัติตัวให้กับ ผู้ป่วยนะผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยอะไรเนี่ยยากมากแต่เมื่อได้รับการอบรมได้รับการชี้แนะจากกองสาธารณสุขของเทศบาลเมืองตอนนี้การดำเนินการการช่วยเหลือการดูแลผู้ป่วยทุกอย่าง มีความสุขมากแฮปปี้มาก
โครงการโรงพยาบาลเคลื่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เตียงนะครับ สามารถที่จะ ตอบโจทย์เรื่องการแก้ไขปัญหาสุขภาพเชิงรุกของพี่น้องประชาชนนะครับ ได้อย่างครบวงจรและก็ภายใต้การมีส่วนร่วมนะครับของทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะอสมและชุมชนนะครับ จะช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ต่อไปครับ ทำบ้านให้เป็นโรงพยาบาลครับ
ทำบ้านให้เป็นโรงพยาบาลนะคะ
คำว่าบ้านเป็นโรงพยาบาลคืออะไรครับก็หมายความว่าบ้านแต่ละหลังนั้น หนึ่งนะครับเรามีผู้ป่วยอยู่นะครับ เช่นผู้สูงอายุคนป่วยติดเตียงทั้งหลายนะครับสองในบ้านนี้ก็มีลูกหลานอยู่นะครับเพราะมีลูกหลานอยู่เนี่ยทำอย่างไรให้บ้านหลังนี้นะครับลูกหลานสามารถดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่ในบ้านหลังนี้ได้นั่นก็คือหลักคิดในโครงการโรงพยาบาลเคลื่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เตียงโดยมีใครครับก็มีทีมอสมครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกระบี่คือกองสาธารณสุขโรงพยาบาลกระบี่นะครับหรือชุมชนต่างๆช่วยกันดู ช่วยคัดกรองนะครับฉะนั้นเมื่อเรามีโครงการนี้ขึ้นมามันจะทำให้ โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลจังหวัดเราเนี่ยลดภาระในการดูแลผู้ป่วยลงนะครับทีนี้เมื่อผู้ป่วยเรานะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยเหมือนโรงพยาบาลแล้วเนี่ยครับสมมติผู้ป่วยเหล่านี้จำเป็นต้องไปที่โรงพยาบาล เอาล่ะครับลูกหลานเนี่ยเป็นบ้านเองเนี่ยที่เป็นโรงพยาบาลที่ลูกหลานดูไม่ได้แล้วนะครับมันเกินศักยภาพนะครับก็ต้องพาไปที่โรงพยาบาลนะครับฉะนั้นเทศบาลเมืองกระบี่นะครับเราจึงมีนะครับรถนะครับของเทศบาลเนี่ยคือรถกองกองสาธารณสุขเนี่ยนะครับ จะไปรับ ผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ ส่งโรงพยาบาลนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันนะครับกระบี่คนเนี่ยนะครับมันจะทำให้พี่น้องประชาชนสะดวกขึ้นนะครับ
ชีวิตสะดวกสบายใช้กระบี่คอนเน็ก
เรียกรถพยาบาลสะดวกขึ้นเพราะเรามีกระบี่คอนเน็ค
เรียกรถพยาบาลสะดวกขึ้นเพราะเรามีกระบี่คอนเน็ก
ผมคิดว่าโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ดีครับบ้านทุกหลังในเทศบาลเมืองกระบี่ ต่อไปนี้นะครับอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสองพัน หลังคือ หนึ่งหมื่นสองพัน เตียงจะเป็นโรงพยาบาลครับ
รายฤดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน